คลิปนี้เราจะมาเย็บขันหมากเบงกาบแปดทิศแปดมุมกันค่ะ ฉีกใบตองกว้างสามนิ้วเราจะมาพับกาบค่ะ ด้านซ้ายพับเฉียงขวากับพับมาด้านซ้ายค่ะ จะได้เป็นกาบหมากเบงสวยๆแบบนี้ล่ะค่ะ ได้กาบหมากเบงแล้วก็นำใบตองมาสองแผ่นมาม้วนเป็นกลวยค่ะ ได้กลวยแล้วก็เย็บแม็กนำกรรไกรมาเจียนด้านล่างของกลวยออกจะได้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วก็นำกาบที่เราพับไว้แล้วค่ะ มาวางเย็บใส่กลวยค่ะ นำแม็กมาเย็บค่ะ เราจะเย็บให้ได้สี่ทิศสี่มุมค่ะ สองกาบแล้วกาบที่สามก็วางซับวางกันในรูปแบบนี้ล่ะค่ะ กาบที่สี่ก็ตรงกันข้ามกับกาบที่สามค่ะ จะได้เป็นสี่ทิศสี่มุมค่ะ สั้นต่อมาเราจะนำกาบมาวางซับวางกันค่ะ ซับวางกันให้ได้สี่ทิศสี่มุมค่ะ เย็บได้สี่มุมแล้ว สั้นต่อไปเราจะนำกาบมาวางให้ตรงกับกับกาบที่หนึ่งค่ะ วางลดหลั่นกันลงมาค่ะ ให้ได้สี่ทิศสี่มุม สั้นต่อมากับวางกาบให้ตรงกันกับกาบที่เราเย็บซับวางกันค่ะ เราจะเย็บสลับกันไปสลับกันมาในรูปแบบนี้ล่ะค่ะ เย็บลงมาให้ได้เจ็ดสั้นค่ะ เจ็ดสั้นแปดทิศแปดมุมค่ะ แต่ว่าเราจะเย็บไปเทื่อละสี่มุมค่ะ เราจะบ่เย็บเรียงกาบไปค่ะ เย็บซับกันเทื่อละสี่มุมสี่ช่องค่ะ ก็จะร่วมกันเป็นขันหมากเบงกาบ แปดทิศแปดมุม เราจะเย็บลงมาให้ครบเจ็ดสั้นค่ะ สั้นที่สามแล้ว เย็บลงมาให้ครบเจ็ดชั้นค่ะ ในรูปแบบเดียวกันค่ะ ก็จะได้ความสวยงามในรูปแบบนี้ละค่ะ ขันหมากเบ็งกาบแปดทิศแปดมุม เจ็ดชั้นค่ะ มาสุดท้ายเราจะตัดใบตองให้เป็นโค้งแบบนี้ละค่ะ มาเย็บซับวางกัน จะได้ขันหมากเบ็งกาบแปดทิศแปดมุมเจ็ดชั้นสวยๆในรูปแบบนี้ละค่ะ